วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งการแข่งซึ่งถือว่าโหดมากๆ ก็คือการแข่ง GT3 เรียกว่าเร็วที่สุดเป็นเหมือนรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมาแข่งกันดูเวลาเชือดเฉือนกันในสนามเนี่ยมันแค่แบบเสี้ยววิเท่านั้นคู่ต่อสู้เราพร้อมที่จะขับให้ใกล้ความตายมากที่สุด และในการแข่งรถเนี่ยความซวยเนี่ยมันเยอะมากมหาศาลจริงๆครับ รู้สึกว่ารถพี่กี้น่าจะโดนชนยับแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้โพนาว่าให้ซ่อมได้แล้วก็กลับไปแข่งต่อ แพ้ชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับการแข่งครั้งนี้เลยเหลือเวลาแค่ 22 นาที 40 วิเท่านั้น โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life Car BK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับเพื่อนๆเทปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ประเทศ germany แต่ว่าวันนี้ผมกำลังจะไปอีกประเทศหนึ่งในยุโรปเป็นประเทศโปรตุเกสวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูถ้าเราอยากจะเป็นนักแข่งมันเป็นกีฬาที่แพงที่สุดในโลก มันจะต้องเป็นยังไงไปแข่งยังไง ในการแข่งรถ1 race จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง มีแค่รถแข่งกับฝีมือแล้วไปได้เลยหรือเปล่า ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าทักทายซิปแนนก่อนครับตอนนี้ฮัลโหล
เตรียมพร้อมที่จะไปโปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุเกส
นี่ แปลว่า ใช่ที่โปรตุเกสเขาพูดภาษานี้ด้วยนะสเปนไหนพูดสเปนสิ
Hola Hola
เธอว่ากีฬาอะไรแพงที่สุดในโลกถ้าไม่ใช่แข่งรถอะ
แข่งเรือ
แข่งเรือก็แพงแข่งม้าก็แพงนะม้าแข่งตัวหนึ่งนี่น่าจะเป็น10 ล้านเหมือนกันเมื่อก่อนผมคิดว่าแข่งรถมันก็ไม่ได้แพงอะไรจนกระทั่งไปดู F1 ถ้าเพื่อนจะแข่ง F1 ปีหนึ่งอะนะก็ต้องใช้เงินแบบเบาๆครับประมาณหมื่นกว่าล้าน <laughs> โอ้โห my god คือเมื่อก่อนผมสงสัยค่าอะไรหมื่นกว่าล้าน สมมุติว่าไอ้เจ้า Ferrari SF90 มีเครื่องยนต์ V8 Turbo กับมอเตอร์ 3 ตัวได้1,000 ม้า ราคาที่ไทยเนี่ยให้ออปชั่นเต็มๆ50 ล้าน แต่ 50 ล้านแพงมากนะเพื่อนๆเพราะที่นี่นี่ประมาณ 20 กว่าล้าน สมมุติว่าเขาให้เงินเธอเนี่ย50 ล้าน เธอสามารถสร้างรถแบบนี้ขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้
เราต้องสร้างขึ้นมาเองใหม่ทั้งหมดต้องทดสอบแล้วทดสอบอีกเครื่องตัวไหนมอเตอร์แบบไหนให้มันทนความร้อนได้คือเขาเชื่อว่า500 ล้านเธอยังสร้างไม่ได้เลยแบบเนี้ยฉะนั้นเนี่ยใน Formula One เลยเหมือนกันเวลาที่แบบเขาสร้างเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยค่า research มันแบบโอ้โหอย่าง Red Bull เขาซื้อเครื่องยนต์จาก Honda แต่อย่าง Renault เนี่ยบริษัทมันรวยมากมันก็มี research เองทำเอง Formula One คันหนึ่งเนี่ยมันใช้ค่า develop ค่า research เนี่ยประมาณ 2,000 กว่าล้านในการแค่สร้างรถแค่คันเดียวแข่งปีหนึ่งเนี่ยมันเลยแพงมาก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 พูดถึง Formula One เนี่ยมันอาจจะแบบไกลตัวไปหน่อยทั้งโลกนี้เนี่ยมีนักแข่งแค่ 20 คนที่แบบเก่งที่สุดในโลกได้มีโอกาสขับซิมแนนก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ถ้าเกิดอยากเป็นนักแข่ง Formula One แบบซิมแนนนะครับ2วิธีในการเข้าไปขับวิธีหนึ่งก็คือที่เธอบอกรวยมากซื้อทีมแข่งเลยเหมือนวิลเลียมแล้วให้ลูกแข่งใช้เงินหมื่นสองหมื่นล้านนะครับซื้อทีมแข่งแต่ถ้าคุณไม่เก่งคุณวิ่งได้ไม่กี่สนามคุณก็ต้องออกแล้วเขาไม่ได้ไล่เธอออกหรอกแต่เธอจะรับไม่ได้เอง
เพราะ คนอื่นเขาฝีมือแบบระดับโลก
โอ้โห มันกินเป็นกีฬาที่แบบวัดกึ๋นกันสุดๆอะแล้ววิธีที่ 2 ก็คือ 6 ขวบเนี่ยจะต้องเป็นแชมป์โกคาร์ท8ขวบเนี่ยจะต้องเป็นแชมป์โกคาร์ทระดับประเทศละอะแชมป์ประเทศแชมป์ทวีปแล้วก็ไล่แชมป์โลกไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเป็นแชมป์ฟอร์มูล่าฟอร์ดก่อน มันก็จะคันเล็กๆ น่ารัก แล้วก็ไต่เต้าขึ้นไป F4 F3 F2 แล้วก็ถ้าเธอเก่งมากเนี่ยเขาก็จะมีแมวมามองเธอไอ้นี่มันแข่ง F2 ทีไรมันชนะตลอดเลยว่ะหรือมันจะขับ F1 ได้เธอก็จะโชคดีได้เซ็นสัญญา เธอก็อาจจะได้ค่าเหนื่อยเดือนละ 70-80 ล้าน แต่สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะพาไปดูอีกหนึ่งการแข่งซึ่งถือว่าโหดมากๆ ก็คือการแข่ง GT3 เรียกว่าเร็วที่สุดเป็นเหมือนรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมาแข่งกันถ้าเพื่อนๆอยากเป็นนักแข่งหนึ่งก็ต้องมีฝีมือก่อนสองก็ไปสมัครกันตามทีม แล้วเขาจะดูว่าเราขับเก่งไหมถ้าขับเก่งมีฝีมือมีชื่อเสียงอย่างพี่กี้เนี่ยทั้งแชมป์ drift ทั้งแชมป์เนอร์เบิร์กริง24 ชั่วโมงเนี่ยมีแชมป์โลกหลายอันเนี่ยเขาก็แบบยินดีแน่นอนนะครับเราก็สมัครได้แต่ถ้าเป็นผมกับซิมแนมไปสมัครเนี่ยเขาอาจจะแบบ คนตุ้มไปทีหนึ่งรถแข่งกันละ20 ล้านเนี่ยน่าจะไม่รอดนะเพราะว่าแข่งรายการหนึ่งเนี่ย7ประเทศ14 race เจอกันอีกทีหนึ่งที่โปรตุเกสไป ผมก็มาถึงสนามจนได้นะ ตอนนี้เราจะได้ยินเสียงรถแบบวิ่งกันฟู่ฟู่ฟู่เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของ qualify ยิ่งทำอะไรได้เร็วที่สุดก็ยิ่งอยู่หน้าๆตอนนี้พี่กิกกี้นะครับก็กำลังใส่จัดหนักจัดเต็มทำเวลาเพื่อธงชาติไทยอยู่ พวกรถต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็คือเป็นรถของทีมแข่งนะครับ ของเราเนี่ยเป็นทีม Get Speed Performance เป็นทีมแข่งให้ Benz AMG คือ mclaren ก็มานะครับ Lamborghini ก็มานะสมมติว่าผมชื่อทีมโจ้ จิรวัชร์แข่งให้ AMG AMG เนี่ยหน้าที่เขาคือจะต้องส่งวิศวกรช่างส่งคนที่แบบเก่งมากๆ มาช่วยดูมาช่วยปรับ performance ในการขับแต่ละรอบให้เราช่วยดูรถให้เราด้วย พูดไปเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในวิศวกรนั่งกันเยอะมากๆ ไป ข้างหลังผมเนี่ยคือทีมวิศวกร Engineer Data Analyst นักอ่านตัวเลขวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยส่งมาจากโรงงาน AMG มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ตอนนี้แลบที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆโอ้โหเสียงดังมาก ควรจะแก้ไขยังไงบ้าง คือ pit crew ทีมช่างช่วยดูแลรถช่วยเปลี่ยนยาง เติมน้ำมัน pit stop นะครับอะไรต่างๆ คือด้วยความที่รถแข่งเขาอาจจะไม่มีเกียร์ถอยเขาต้องลากขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าจบ session qualify ตอนเช้านะครับ แล้วเย็นเนี้ยของจริง อันนี้ก็คือรถแข่งทีมเรานะครับเพื่อนๆลง 3 คันเบอร์ 9 เร็วมากและแข่งโปร และนี่ก็รถของพวกเรา 786 Renasso เป็น AMG GT3 อันนี้เนี่ยเป็นตัวโช้คอัดลมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเด้งปึ้งออกมา เพื่อเวลา service เปลี่ยนล้อทำอะไรได้เร็ว ไล่เบาสุดๆ ข้างในนี่แทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ หลังจาก qualify เสร็จนักแข่งทุกคนและก็รถทุกคันจะต้องมาจอดรอตรงนี้ทั้งหมดเพื่อให้กรรมการจาก FIA เนี่ยตรวจสอบรถทุกคันแรงม้าเท่ากันไม่ได้มีอะไรผิดปกติน้ำหนักเท่ากันตามกฎ FIA กำหนดทุกอย่างแล้วก็ตัวนักแข่งเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักด้วยที่นี่เขาเข้มมากครั้งที่แล้วเนอร์เบิร์กลิงแข่งเสร็จเนี่ยต้องเอารถไปจอดในคอกใครเดินมาที่รถเนี่ยปรับแพ้เลยนะกันแบบว่าใครตุกติกหรือเปล่าเสร็จแล้วอีกประมาณ 3 ชั่วโมงก็จะแข่ง จุดที่ทำให้รถทุกคันนะครับมีแรงม้าเท่ากันก็คือเขาจะมี BOP Balance of Performance ดูจากลมเข้าท่อขนาดนี้เหลือแค่นี้ม้าก็เลยเหลือแค่ 500 ตัวนะแมันก็ 700-800 ม้าครับ อ้าวซิปแนนมาแล
มาแล้วมาพร้อมกับเบอร์เกอร์แล้วก็ทาร์ตไข่ทุกคนที่นี่เขาเป็นต้นกำเนิดของทาร์ตไข่เลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องตามมากินถึงประเทศเขา
้ ว นี่ชีสเบอร์เกอร์นะครับกับทาร์ตไข่คนละอันแล้วก็น้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งนะครับรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ27 ยูโรประมาณ 1,100 นะครับระหว่างพัก qualify ตรวจรถเนี่ยเรามีเวลาประมาณ3ชั่วโมงก็ผล qualify มานะครับพี่กี้ได้ P4 เมื่อกี้เนี่ยผมได้คุยกับนักแข่งหลายๆคนเขาบอกว่า qualify เนี่ยถ้าคุณเร็วมันก็ดีแต่การแข่งพอลง race จริงๆแล้วเนี่ยเวลาต่อรอบเนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับถ้าเกิดคุณเร็วมากเร็วมากแต่ว่าคุณขับแล้วใช้เบรกเยอะมากใช้ยางเยอะมากจนมันทำลายรถจนแข่งไม่จบ1ชั่วโมง10นาทีเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรอยู่ที่ช่วงชิงจังหวะการแซงด้วยมันหลายอย่างมากๆไม่ใช่แค่ขับให้เร็วแล้วแปลว่าจะชนะนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วนะคะ
นี่หมวกใหม่นะครับกุชชี่กุชชี่กุชชี่
แดดมันแรงมากตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นแล้วรู้สึกปวดหัวเลยอะแดด
ใส่แว่นสิ
ก็เดี๋ยวใส่แว่นเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
A few moments later.
ของคาวได้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปจะเป็นช่วงทาร์ตไข่โอละเวงกับผู้สาวโอละวนนี่ต้องถ่ายรูปก่อนนะครับเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
กินแล้วนะ
ต้องบอกให้คนทั้งโลกรู้นะครับว่าจะกินแล้ว
กินแล้วนะกินแล้วนะฟันดำแน่นอน
ต่างไหมต่างกับไทยไหม
ติดฟันอะอยากกินอีกอันนึงอะ
พอแล้วมันเป็นสูตรของเขาแน่เลย กรอบมากครับกรอบมาก
ทุกคนแต่มันไม่เหมือนประเทศไทยนะคือประเทศไทยมันจะมีความแบบหอมมันนัวนัวแบบละมุนนัวนัวกว่านะแต่คือที่เนี่ยมันจะแบบไม่นัวหวานหวานอย่างเดียวรู้สึกว่ามันหอมกว่านะ
ตอนนี้พี่กี้กับอดัมรถ1คันเนี่ยนักแข่ง2คนเขาจะซ้อมเปลี่ยนคนขับเพราะว่าเวลาเข้าพิทมาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนคนขับคือเวลาเชือดเฉือนกันในสนามเนี่ยมันแค่แบบเสี้ยววิเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนคนขับให้เร็วเนี่ยสำคัญมากจริงนะถ้าเราเปลี่ยนช้าเนี่ยโดนคนอื่นแซงไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ผมลองละรอบหนึ่งโอ้โหยากมาก Seat belt ทุกอย่างมันยากมากจริงๆ ต้องแบบช่วยกันเพื่อให้เวลาเนี่ยเร็วที่สุด อันนี้เอาไว้กันมือหลุดออกไปนะครับ เวลารถคว่ำมือจะได้ไม่ขาด ก็อันนั้นเป็นการแข่ง F3 ที่มาสนามนี้ ตอนนี้การแข่ง F3 เพิ่งจะจบนะเพื่อนๆต่อไปเนี่ยจะเป็น GT3 ตอนนี้พี่กี้กำลังทำสมาธิอยู่ คือผมเข้าใจเลยว่าการแข่งรถอะเราต้องเสี่ยงตายตลอดเวลา ถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ไม่มีทางชนะ มันไม่เหมือนขับรถเร็วแบบสนุกสนุกอะคือเราอาจจะเหยียบไปจนพักนึงแล้วเราก็ยกได้แบบรู้สึกปลอดภัย แต่แข่งรถนี่คือมันต้องแช่คันเร่งให้นานที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่แช่เนี่ยคู่ต่อสู้เราพร้อมที่จะขับให้ใกล้ความตายมากที่สุด เรายกคันเร่งนิดเดียวเนี่ยเราโดนแซงกัน กำลังเตรียมตัวแล้วนะครับ ใกล้มากๆแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากทุกคนดูขนลุกไปหมดเลยอ่ะเหมือนอะดรีนาลีนหลั่งนี่คือเราไม่ได้เป็นคนแข่งนะชาติหน้าถ้ามีจริงต้องเกิดมาเป็นนักแข่ง
เขาตื่นเต้นกันหมดแหละเธอ ไว้เป็นแบบจริงจังมากเพราะว่าเป็นการแข่งที่แบบอันตรายมาก
จริงจังมาก
คนไทยคนเดียวนะครับในรายการ
ตื่นเต้นตอนนี้เราก็ ร่วมเอาใจช่วยพี่กิกกี้นะคะเนี่ยพี่กิกกี้ส่งพลังให้พี่กิกกี้
ติ๊ง
ขอให้พี่กิกกี้ปลอดภัยแล้วก็ขอให้พี่กิกกี้นำชัยชนะกลับมาให้คนไทยทุกคนนะคะ
แต่ว่าเขาน่าจะ rolling start ให้วิ่งรอบหนึ่งก่อน แล้วก็กลับมาแล้วก็ฟู่เลย พอผ่านเส้นชัยปุ๊บเขาจะเริ่มซิ่งกันแล้วครับ rolling start
Steve Urites getting a Lamborghini Antonelletti from there, Stephen Earle and Jeff Lipsky both unable to avoid the stricken Albarani Rapante Lamborghini. A long red flag was followed by a safety car restart. There were some dramas in the pits for the one.
รอบแรกก็ชนยับรู้สึกว่ารถพี่กี้น่าจะโดนสะกิดมาด้วยกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ โดนข้างหน้านะครับ ตอนนี้ทั้งสนามหยุดก่อนนะครับ เพราะว่ามีเศษรถเต็มไปหมดเลย รถเราก็ต้องซ่อมพอสมควร ตอนนี้ภาวนาว่าให้ซ่อมได้แล้วก็กลับไปแข่งต่อ วันนี้นะครับไม่ได้แข่งแล้วครับล้อเนี่ยมันหลุดมาจากแลมโบแล้วมากระแทกหน้าขวาก็รถของพี่กี้เนี่ยก็คือพยายามหลบสุดๆแล้ว มันก็ได้เท่านี้ปีกนกเบี้ยวแล้ว ที่สำคัญคือพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันโชคดีมากที่เรามีประธานของ AMG มาด้วยนะเขาสัญญาว่าจะหาอะไรให้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้พรุ่งนี้เนี่ยอีกหนึ่ง race เราจะยังได้แข่งอยู่บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เราก็แค่ซวย และในการแข่งรถเนี่ยพี่กี้บอกแล้วครับว่าความซวยเนี่ยมันเยอะมากมหาศาลจริงๆ เอาแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นวันที่ 2 อีกหนึ่ง race ตอนนี้รถเราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับวันนี้ qualify เรียบร้อยนะรถเราเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ P9 เทียบคลาสเดียวกันเราเป็น P1 ใน AM ช่วงต้นนี่เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดขอให้ผ่านรอบแรกไปก่อน
ติดขอบสนามที่แท้ทรูนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรถวนมาฝั่งนี้อยู่
ขอให้ไม่มีอุบัติเหตุ
เมื่อวานนี้คือใจแป้วไปเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ รถเราผ่านไปแล้วไล่จี้บี้ mclaren อยู่จะบอกว่าไอ้แลมโบ2คันที่มันธง3สีอะคนขับโหดมากเป็นทีมโรงงานของแลมโบชื่อทีมโอริกอนแต่ว่าคนขับนี่ก็โรงงานแลมโบส่งคนที่เก่งที่สุดมามีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดครับสนามนี้
ใช่ ทุกคนคือมาเพื่อฟาดฟันกันมาก
ตอนนี้นะเป็นเพื่อนบรรยากาศใน pit เนี่ยตึงเครียดมากๆนะพี่กีกี้นะครับนั่งรอเพื่อเปลี่ยน driver นะครับเพราะว่าการเปลี่ยน driver นี่สำคัญมากจริงต้องเร็วมากๆนะครับไม่งั้นนี่ที่ทำมาทั้งหมดคือโดนแซงนะเพื่อนๆ พอออกจาก pit ไปเนี่ยพี่กี้อยู่ใน P9 แพ้ชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับการแข่งครั้งนี้เลยเพราะจะไม่มีการกลับเข้ามาเปลี่ยน driver อะไรทั้งสิ้นอีกแล้วเหลือเวลาแค่ 22 นาที 40 วิเท่านั้น และพี่กี้ได้ที่สองกี้ได้ที่สอง
ได้ที่สองได้ที่สอง
ตึงเครียดมาทั้งชั่วโมง
แบบ หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
พอเวลาแข่งเสร็จนะครับก็ต้องเอามาตรวจด้วย FIA อีกรอบหนึ่งแล้วก็ห้ามใครก็ตามไปแตะรถเลยเขาจะต้องตรวจเช็คว่ารถคันเดียวกันหรือเปล่าน้ำหนักเท่ากันหรือเปล่าโกงหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉะนั้นเข้มมากที่หนึ่งของสนามนี้นะครับ Lamborghini Oragon Team แต่มันขับโหดจริงๆนะ
โหดมากอ่ะทุกคนโหดแบบน้ำตาไหลอ่ะ
ไล่บี้ไล่แบบ
แบบ สุดอ่ะ
And the winners of the AM class, the team of Alexander Arakovina.
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับพี่
ไม่คิดว่าจะได้ถ้วยเพราะว่าทุกคนเก่งเหลือเกินคลาสเราอะเร็วเท่า Pro เร็วเท่า Pro-Am อะพุ่งตรงนั้นไม่ได้หวังเลยอะทุกคลาสมีรถอยู่เฉลี่ยแล้วคลาสเราเริ่มต้นที่ 7 คัน ชนแหลกไปคันหนึ่งเหลือ
ครับ
6 คัน คลาสอื่นก็ 7 คันบ้าง 5 คันบ้างแล้วแต่ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าทุกคนในนี้มันแบบมัน pro หมดแล้วก็เคี่ยวหมด คือมันไม่มีทางอะรู้อย่างเดียวก็คือเราท่องจำว่าแบบเราจะทำให้ดีทีละหนึ่งรอบโค้งแรกเราต้องเบรกตรงนี้ เราจะต้องเลี้ยวตรงนี้ เราต้องเร่งคันเร่งตรงนี้ ไม่ได้คิดถึง 5 นาทีข้างหน้าเลยแค่คิดถึงอีก 5 วินาทีข้างหน้าว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด แล้วก็คิดอีก 5 วินาทีข้างหน้า 5 วินาทีข้างหน้าแค่นั้นเองครับ
ยังเหลืออีกเท่าไหร่ครับพี่
เหลืออีก 12 ป่ะครับ
อีก12สนามดีใจกับพี่ด้วยนะครับ congratulation มากๆเลยครับพี่
ครับ อย่างน้อยก็เอาธงไทยถึงไม่ได้อยู่ที่ 1 ก็อยู่ที่ 2
สุดยอดเลยค่ะพี่กิกกี้
ก็ยังดีนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
สุดยอดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่
ยินดีด้วยค่ะพี่กิกกี้
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Yeah. เอาล่ะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จบลงอย่าง
Happy Ending นะคะวันนี้
มัน intense มากๆเลยเพื่อนๆแล้วก็สนุกมากจริงๆก็เป็นบรรยากาศที่หาสัมผัสได้ยากจริงๆนะสนามต่อไปเนี่ยที่พอลริคาร์ทางใต้ของฝรั่งเศสเขาบอกว่าจะเป็นสนามที่แบบสวยมากนะอยู่ในโรงแรม5ดาวอาหารมิชลินติดกับสนามกอล์ฟนั่นน่ะ
จริงๆพวกเราอยากไปสนามหน้ามากเลยนะแต่ว่า time's up เราต้องกลับบ้านไปทำงานแล้ว
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาเที่ยวเพราะว่ามันจะอยู่นานเกินไปก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกนะครับผมสำหรับการมาทริปครั้งนี้และก็การมาเชียร์ถึงติดสนามแข่งครั้งแรก
ติดขอบสนามสุด
ทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่จีจี้และครอบครัวที่ให้โอกาสพวกเรามาถ่ายทำถึงขอบสนามแบบนี้นะครับเป็นเกียรติของพวกเรามากๆดีใจมากจริงแต่แน่นอนกว่านั้นนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe กำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ